นี่คอนเซปต์ของการวิจัยนะคะ จริงๆอ่ะมันมีอยู่หลายตัว แต่ว่า วันนี้จะคุยแค่3คอนเซปต์ก่อนคอนเซปต์แรกนะคะ ก็คือความหมายของการวิจัยเนาะ การวิจัยภาษาอังกฤษเรียกว่า research มี2คำ re บวก search ก็คือการทำซ้ำๆใช่ไหม re คือการทำซ้ำๆ search แปลว่าการค้นหาข้อมูล เพราะนั้น research ก็คือการค้นหาข้อมูลซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำไปซ้ำมานะคะจนได้ข้อสรุปที่มันชัดเจน เนาะหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการสืบค้นนะคะความรู้ด้วยวิธีการที่เป็นระบบระเบียบเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่ามันเป็นระบบระเบียบยังไงเนาะ คราวนี้เอ๊ะเราทำวิจัยไปเพื่ออะไรมันก็มีเป้าหมายของการวิจัยอยู่3ข้อนะคะข้อที่1ก็คือ problem solving เพื่อแก้ปัญหา แน่นอนอยู่แล้วเราทำงานหรือเวลาเราทำอะไรแล้วเราเจอปัญหาเราก็ต้องพยายามหาวิธีแก้ปัญหาใช่ไหมคะเพราะนั้นไอ้เจ้าตัววิจัยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นกระบวนการที่จะมาเซิร์ฟนะคะการแก้ปัญหาของเรา เป้าหมายที่2ก็คือเพื่อสร้างทฤษฎีนะคะ theory developing การสร้างทฤษฎีขึ้นมาใหม่ ทฤษฎีเดิมมันใช้ไม่ได้ละ ใช้ไปก็ไม่ได้ผลนะคะต้องหาข้อมูลใหม่ความรู้ใหม่มาลบล้างทฤษฎีเดิม เป้าหมายข้อที่3ก็คือเพื่อทดสอบทฤษฎียกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าทฤษฎีแรงจูงใจนะคะของมาสโลว์ เขาบอกว่าคนที่มีแรงจูงใจมักจะประสบทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ เราก็เลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่านะคะเราก็เลยเอาทฤษฎีนี้มาลองใช้กับเด็กนักเรียนนะคะว่าถ้าลองสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียนเนี่ยผู้เรียนจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้นหรือเปล่าประมาณนี้นะคะก็จะเป็นการทดสอบทฤษฎีเนาะ คราวนี้ เป้าหมายจากเป้าหมายการวิจัยเนี่ยมันก็จะนำมาสู่ มันก็จะเชื่อมโยงกันกับระดับของการวิจัยด้วย ระดับการวิจัยมันจะแบ่งออกเป็นอยู่4ระดับระดับแรกสุดก็คือการบรรยาย ถ้าผลการวิจัยของเรานั้นนะคะบอกเพียงแค่ว่าสิ่งสิ่งนั้นมันอยู่ในระดับไหนเช่น การศึกษาความพึงพอใจ ของนักเรียนนะคะที่เรียนออนไลน์เนี่ยในเทอมที่ผ่านมาเขาพึงพอใจอยู่ในระดับไหน หรือแรงจูงใจของผู้เรียนเนี่ยนะคะในจังหวัดมหาสารคามเนี่ยเด็กม.ต้นมีแรงจูงใจในการเรียน อยู่ในระดับไหนผลมันออกมาอยู่ในระดับมากปานกลางน้อยถ้าผลออกมาแค่นี้นั่นแสดงว่างานวิจัยเราอยู่แค่ระดับที่1เป็นเพียงแค่การบรรยายการพรรณนา พวกการทำโพลต่างๆแต่ถ้าสมมติผลการวิจัยนั้นนะคะมี การสืบต่อไปอีกว่าเอ๊ะมันมีเหตุผลอะไรนะคะ มันมีปัจจัยไหนนะที่ทำให้เด็กมีแรงจูงใจอยู่ในระดับนี้อันนี้ก็เลเวลก็จะเพิ่มขึ้นนะเวลสูงขึ้นเป็นระดับที่2เรียกว่าระดับการอธิบายนะคะ explanation แต่ถ้างานวิจัยของเรานั้นสามารถที่จะเอาไปใช้กับกลุ่มอื่นๆได้อีกผลการวิจัยครั้งนี้ไม่ได้ใช้เฉพาะกลุ่มเราแค่กลุ่มเดียว ยังสามารถเอาไปใช้กับกลุ่มอื่นๆได้อีก มันจะกลายเป็นเลเวล3ก็คือ generalization การสรุปอ้างอิง ระดับสุดท้ายสุดก็คือการสร้างทฤษฎีนะคะ theory <laughs> อันนี้คือสูงสุดเลย ถ้าเราทำวิจัยไปแล้วเราสร้างองค์ความรู้ใหม่แล้วสามารถมาลบล้างทฤษฎีเดิมได้ อันนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นเวลสุดท้ายนะคะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์เบื้องต้นของการทำวิจัยนะคะ 3 หัวข้อความหมายเป้าหมายแล้วก็ระดับของการวิจัยเนาะก็มีแค่นี้เนาะ EP หน้ามาต่อกันนะคะว่าจะเป็นยังไง EP นี้เอาไว้แค่นี้นะคะครูกำลังจะหาทาง stopping <laughs>